พรุ่งนี้ Roblox จะทำการโดนแฮ็กครับทุกคนใบเสื้อกันหนาวสุด cool ใครใส่ก็เท่แบบเบิ่มๆคือลือ แค่สิบ Robux มีลายโคตรเท่กูอ้วนและขี้หี แค่ซื้อก็ลุ้นรับ Robux ฟรี ลิงก์อยู่ด้านล่างนะจ๊ะ สวัสดีผมชาครับ แล้วพรุ่งนี้เขาว่ากันว่า Roblox จะทำการโดนแฮ็กนะครับ โดยแฮกเกอร์ที่มีชื่อว่า ExplorerElizabeth นะครับ ถ้าเกิดว่าใครได้ย้อนดูในช่องผมนะครับ ก็จะรู้เนื้อเรื่องนะครับ เราได้รู้ว่าไอ้เจ้า explorer elizabeth เนี่ยมันได้ทำการโดนแบนไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณติดตามข่าวนี้จริงๆเนี่ย โดยการกดไปที่ช่อง KreekCraft นะครับ เจ้า explorer elizabeth นะได้กลับมานะครับ พร้อมกับมีคลิปที่ชื่อว่า Tuber เก้าสิบสาม ได้กลับมาด้วยนะครับ แต่การกลับมาของ Tuber เก้าสิบสาม ในตอนนี้มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดหรอกนะครับ มันไม่ใช่แบบว่าเขากลับมาแฮก Roblox อีกครั้งหนึ่ง แต่มันคือการที่เจ้า explorer elizabeth เนี่ยอยู่ๆก็มีการได้พูดถึง Tuber เก้าสิบสาม นะครับ เหมือนกับว่าเจ้าตัว Elizabeth เนี่ยคิดถึง Tuber เก้าสิบสาม นะครับ แต่ผมขอบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้เนื้อเรื่องของเจ้าแฮกเกอร์ explorer elizabeth เนี่ยมันได้จบลงแล้วนะครับ เพราะว่าวันพรุ่งนี้เราจะมาดูกันว่าเจ้า explorer elizabeth จะทำอะไรกับ YouTube บ้างนะครับ ตอนนี้ถ้ากดเข้าไปช่อง KreekCraft นะครับสำหรับใครที่แปลภาษาอังกฤษเป็น ตอนนี้เนื้อเรื่องได้จบแล้วนะครับ สรุปก็ประมาณว่าเจ้าตัวอันเซนโบนเนี่ยมันได้อยู่บ้านกับลูกอย่างมีความสุขนะครับ และมีวันหนึ่งนะครับได้มีคนมากลั่นแกล้งไอ้เจ้าอันเซนโบนนะครับ โดยการทำลายข้าวของบ้านเขาแล้วก็ขโมยของเขาไปนะครับเขาเลยเกิดความเครียดแค้นมากๆเลยนะครับเราได้มาลงกับเกม Roblox นะครับ และเขาก็ได้ร่วมมือกับเจ้า Explorer Elizabeth นะครับ โดยที่ผมว่านะครับเจ้าตัว Insane Bone เนี่ยมันไม่ได้เป็นหัวหน้า Elizabeth นะครับ ผมว่าไอตัว Elizabeth เนี่ยเก่งกว่า Insane Bone ด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครย้อนรอยดูนะครับ เจ้าตัว Insane Bone เนี่ยคือคนที่มาทำคลิปขู่ใน TikTok นะครับว่าจะแฮก Roblox นะครับ แต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้แฮกสักทีหนึ่งนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเจ้าตัว Insane Bone เนี่ยผมว่าเป็นของปลอมนะครับ มันไม่น่าใช้แฮกเกอร์ตัวจริงนะครับ แต่ว่าเจ้าตัว Elizabeth เนี่ยมันกลับกันนะครับ มันได้ทำการแฮกโดยการส่งข้อความเป็นพันๆฟังนะครับ ส่งเป็นพันๆให้กับยูทูบเบอร์รวมถึง player หลายๆคนนะครับ เลยทำให้เจ้าตัว Elizabeth เนี่ยถึงกับโดนแบนนะครับ ก็คือมันแฮกจริง แล้วมันก็ได้มาร่วมมือกับเจ้าอันเซนโบเนี่ย ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องจริงไหม บางทีเจ้าตัว Elizabeth เนี่ยมันมีคนเดียวเลยด้วยซ้ำนะครับ คนอื่นๆมันอาจจะเป็นแค่ bot เลยด้วยซ้ำนะครับ ไอ้เจ้าตัว Elizabeth เนี่ยน่ากลัวที่สุดนะครับนะ สิ่งที่มันทำได้ตอนนี้คือมันแฮก Roblox ถูกไหมมันแฮกด้วยการส่งข้อความ มันบอกว่าวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ย หรือว่าวันที่หนึ่งถัดจากเนี่ยถัดจากคลิปเนี่ยคลิปนี้ลงไปเนี่ยวันถัดมาเนี่ยจะมีบางอย่างเกิดขึ้นกับ Roblox ครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น คือแฮกมันอาจจะแฮก account ทุกคนเลยก็ได้ หรือแม้กระทั่งสร้างปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างที่ทำให้ Roblox เนี่ยเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับนะ แต่ตอนนี้คือเรารู้แค่ว่ามันโดนแบนไปแล้ว แต่กลับมาได้ไหมมันกลับมาได้อยู่แล้วครับ คนอื่นๆโดนแบนก็สมัครรหัสกลับมาได้ปกติครับ แต่จะกลับมาแบบไหนนี่เราต้องมาดูกันอีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะต่อจากนี้ครับ ผมว่าไอ้เจ้า Explorer Elizabeth เนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอนครับสำหรับใครที่สนใจหรือว่าอยากติดตามข่าวสารต่อๆไปนะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ กดติดตามช่องนี้ไว้เลย กดกระดิ่งไว้เลยครับนะ แล้วก็เจอกันในวันพรุ่งนี้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยผมจะมาสรุปให้ดูกันว่าไอ้เจ้าแฮกเกอร์ตัวเนี้ยมันต้องการอะไรกันแน่นะครับ